โลสวัสดีครับเช้านี้เจอกันกับ MOTORIDER Adventure ครับ และเราอยู่กันที่งาน Just One Two Race นะครับ มันยับมากคูณสองอ่าที่เพชรบุรีนะครับ Leaf Valley Resort เหมือนเดิมกับที่ สาม ปีที่แล้วที่เรามาตั้งแต่ปี สิบเก้า จะเป็นการฝึกขับขี่โดยอาจารย์ชั้นนำของประเทศ หนึ่งวัน แล้วก็ออกขี่อีกครึ่งวันนะครับ
ตรงที่ บูธขายของนะครับผมจะมีเวทีหลักอยู่นะครับผมมาเจอกันตรงหน้าเวทีนะครับทุกคนเลยครับทุกคนเลยครับทุกคนที่มาร่วมงานขอเรียนเชิญตอนนี้เลยครับเวลานี้เลยครับ
ไปกันแล้วครับแคเนม โอ้
ฝากมือฝากมือใหม่ด้วยครับ
ตื่นยังเนี่ย
ยังไม่ได้นอนเลยพี่
อ่ะเดี๋ยวไหนไหนใคร enduro ยกมือหน่อยครับ
การเบรกการคลัตช์อะซ่อมยัง
ใครอยู่กลุ่ม
ยัง
enduro enduro
มีทีมสกูลไทยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นมือ enduro นะครับต้นๆประเทศไทยเหมือนกัน อีกท่านนะครับก็อาจารย์ออสนะครับ อาจารย์ออสมาโนชอับดุลกาลีนะครับ อันนี้รุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับ ถ้า เก้าสิบ จะรู้จักนะครับ เป็นเป็นเป็นแชมป์จะเรียกว่าโค้ชแชมป์ก็ได้นะครับ เป็นแชมป์ประเทศไทยแชมป์เอเชีย หลายสมัยมากนะครับ
แม็กลงหน่อยได้ไหมจะได้จำได้
แมสเอาแมสลงมาเขาจะไม่ค่อยยิ้มถ้าไม่สนิทกัน ถ้าไม่สนิทเขาจะไม่ยิ้ม เขาจะไม่ค่อยคุยนะครับ
อ่าสนิทกันแล้วนี่
นะครับ แล้วก็ผมนะครับ ผมนะครับจาเล่นะครับ เจษฎางค์โชตนานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พวกเรา
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ ทุกท่านเลยเนี่ย ไปนำรถของตัวเองมานะครับ แล้วมาเจอกันที่ใต้สะพานนี้นะครับ เจอกันที่ใต้สะพานเพื่อที่จะไปเข้าฐานพร้อมๆกัน เอาตรงนี้ก่อนนะครับ
อ่า station หนึ่งอีหยังก็ไม่รู้
อุปกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ติดตัวอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมให้ทุกคนเช็คนะครับ ก่อนจะไปขับขี่ เพราะว่าน่าจะเป็นจุดชิ้นที่ถอดและใส่ถอดและใส่ถ้าเกิดมันมันร้อน หรือดื่มน้ำก็คือหมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อกทุกครั้งก่อนออกไปขี่นะครับ ใส่สายรัดคางให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
โอ้ ภาพบรรยากาศการซ้อมตอนเช้าครับ ฐานหนึ่งก็ basic basic เลย แม่ง หมอต้อมต้องหมุนแบบ เมื่อกี้กูก็หมุนไปวงกลมไปแล้วรอบนึง แต่งตัวเตรียม
ต้อมพี่ลงด้วยนะ
เตรียม เตรียมปั่นจักรยาน
อันนี้เดี๋ยวเอาเอาสองคือว่าถ้าลูกค้าจะดึงเกียร์เปลี่ยนเกียร์ใช่ไหมคะลูกค้าต้องให้เท้ามันเสมอกันก่อนเนาะ
พี่ โอเค
แล้วลูกค้าก็ดึงถ้าเกิด
เลี้ยวไงครับ
เอ่อเลี้ยวเดี๋ยวจะมีตรงอ่าเดี๋ยว
เอามือดึงใช่ไหมครับ
ตรงดำๆตรงท้ายกลมๆเห็นไหมครับ
อ่า
มันจะเป็นคันบังคับอะครับ
อ่า โอเค
แต่ว่าคนที่บังคับเนี่ยจะเป็นจะเป็น
สุดยอดเลย พี่ปูเน่ก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าผมไม่ปั่นอ่ะ
ให้ใช่ไหม
เออ เหมือนเรือเป็ดอ่ะ เหมือนเรือเป็ดอ่ะพี่ เพื่อนทำท่าปั่นแต่ไม่ออกแรง
อ่าฮะ พี่ควรจะลงกับปูนมากกว่าอีต้อมนะเนี่ย
ไม่ตัวตัวต้องเอาตัวหลังที่
เอาเอาคนหลังพี่คนนั่งเฉยๆ
เฮ้ยต้องช่วยกันช่วยกัน
เจ๊ลงมาดิเดี๋ยวเจ๊ไปขี้ในน้ำกันขี้ในน้ำกันขี้ในน้ำกัน
เล่นเรือหยอดเหรียญนะครับ เย็นๆ คนอื่นเขาไปขี่มอไซค์ จัดวันมีอะไรนี่รับรองผมเล่นครบ ไม่ต้องห่วงครับ คุ้มแน่พี่หนู อ่ะ เดี๋ยวไปปั่นก่อน อ่า นี่
สวัสดีครับครับ
อ่า สวัสดีครับนี่อยู่กับพี่อำนาจนะครับในสถานี
ครับ
X พี่อำนาจทำอะไร อธิบายอธิบาย
อ๋อครับผมก็เป็นผู้จัดการเป็นโปรโมเตอร์จัดการแข่งขัน
เออ
Enduro ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ center ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวผมขี่ให้พี่อำนาจดู
อ่าครับผมลองดูครับ
<laughs> สนามนี้เป็นยังไงเดี๋ยวดูครับ สนามผู้จัด มาทำสนามให้ผมขี่
อ๋อครับ
แม
สนามนี้ออกแบบโดยอาจารย์เล่ครับอาจารย์เจษฎาโชตนาครับ
่ อีกแล้
ตรงนี้นะครับที่เล่พามานะครับพอดีว่าโชคดีที่เมื่อคืนฝนตก
ว เออ เออ นะอันนี้เรียก
เมื่อวานยังแห้งอยู่
อย่างนี้เรียกว่าโชคดี
โชคดีครับผม
อ่า
นักแข่งก็ได้ skill ของ feel การแข่งขัน
อืม
enduro นะครับตรงนี้
แน่เดี๋ยวขี่ให้ดูลงไปขี่สักรอบหนึ่ง
ครับ ใช่ ครับ
โอเค
โอเคครับผม
ครับ ไปขี่เล่นกันไปขี่เล่นกัน อย่าเรียกว่าทางเลย พี่ขี่ได้ไงอ่ะ พี่ขี่กันได้ยังไง อ่าแน่คันแรกระดับแชมป์ แชมป์ขี่ทำไมมันหมุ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 นแล้วทำไมผมขี่มันทางอย่างนี้วะทางเดียวกันนะเนี่ย
แป๊บนึงนะครับ หยุดจึ๊บสวยงาม จากจุดนี้พี่ต้องมองคันนี้มองคันนี้ถ้าตรงนี้ว่างพี่ค่อยออก คันนี้ออกพี่ออกนะ อ่าไปครับ
มาเจอกันช่วงบ่ายครับ จะเป็น station หิน มีอีกสี่ station นะครับกับงาน Just One เริ่มแล้วประมาณบ่ายโมงนิดๆอยู่กับครูเข็มเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปขี่กัน นี่ขอดูหน่อยพี่ในเครื่องในกระเป๋าที่มีเครื่องมืออะไรบ้างเนี่ย
มันแล้วแต่รุ่นเนี่ยครับ
นี่กระเป๋ายี่ห้ออะไรครับ
โอ้โหขายของเลยเว้ย
เออเหออันนั้น Motion Pro ใช่ไหมอ่ะ
รอดดี ใจดี ใช่
ไปด้วยกันมาทุกที่เลย
ขอดูหน่อยพี่
รอดมาแล้ว ทุกป่า
เออ
รอดเพราะไอ้ชุดนี้แหละ
มันมันดูมันแข็งดีเนาะ
ก็ต้องใช้กับ ซี เอ็น ซี เหมือนกันอ่ะ ถ้าใช้กับเหล็กก็หัวก็เบี้ยวเหมือนกัน
เออ อืม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
แน่โอ้โหมีใช้นี่บิดเซตครบเลย
ต้องเลยต้องเลย
แล้วก็นี่
ลืมแล้วต้องเติม
รื้อกันเต็มที่เลยนะครับ เออพี่ครับเดี๋ยวไปรับหมวกหนึ่งใบที่บูธนะพี่
เฮ้ย กันน็อกนะเฮ้ย
พอ ขี่รถเสร็จก็มานั่ง เอ ที วี นี่สอนสาว อ้าวอ้าว เลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเออ เลี้ยวไป เลี้ยวเยอะๆ เออเอาต้นไม้สักต้นเอาสักต้นเจ๊เอาสักต้น
ฉันไปก่อนเลย ลูกแม่เฟิร์สเลย
มึงไปก่อนเลย
ตายไปเลย
เออ โอ้ยเหี้ย โอ้โอ้โอ้
เลย ไหนๆเราเราทำธุรกิจร่วมกันเลยดีกว่า
เจ๊หน่อยฟุกมันทิ้งเราแล้วอ่ะ ฟุกมันทิ้งเรากลับกรุงเทพแล้วอ่ะ
โอ้ยเอาใจอ่อนนี่ อย่าไปคุย
เจ๊หน่อยดูแลดูแลกัน
ช่วยทำให้ฉันพบความสดใส
The next day.
สวัสดีครับเช้าวันที่สองนะครับกับงาน 2RACE X-VENTURE นะฮะครั้งที่สอง ข้างหลังนี่คุณ
อะไร
ผู้ใหญ่บ้านคัดไม้
ไม้เป็นผู้ใหญ่บ้านผมเป็นลูกบ้านพี่
ลูกบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านไปขี่ไหนก็ไม่รู้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ทิ้งลูกบ้านให้อยู่คนเดียว
มันมาแป๊บๆแล้วมันก็ไปแล้ว
ใช่เจอกันอยู่พี่น้องไม้ขอบคุณมากครับแต่สำหรับพี่หิน
Nope.
พี่หิน เอส อาร์ ซี ผมไม่ไม่ไม่
เขา
ไม่เอาเนี่ยไม่โอเคอ่ะ
งานแข่งเขาก็ไม่ได้ไปนี่
ไม่ได้ไปเห็นออกจากโรงพยาบาลเสร็จบอกว่าจะมางานจัดวันก็ไม่มา
อืม
เสียใจเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวเราไปขี่กันไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก
ไปขี่เล่น
กระเลวกระลาด
ไม่เอาอย่างขอบคุณน้องไม้นะครับที่แวะมานะครับเจ้าถิ่นขอบคุณมากครับไปแล้ว
เออโอเคเดี๋ยวเช้านี้จะออกไปขี่ข้างนอกจะแบ่งสองกลุ่มเป็นกลุ่ม Adventure กับ Enduro ผมจะอยู่กับกลุ่ม Enduro ขี่ประมาณ หกสิบกิโลครับยังไงไปไปดูกัน เดินทางแล้วครับตอนเช้า หกสิบโล นี่ตะเมนี่โอ้ วิวสวยๆครับ สันเขื่อน ครั้งที่แล้วที่ได้วิ่งเหมือนจะออกมาจากสันออกมาจากป่าครับแล้วก็ออกมาทางนี้ สันเขื่อนตอนบ่าย ว้าว เออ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 
Few inches later.
ก็ลงก็ได้ลงแล้วก็เข็นไป
ชิบหายแล้วเล็กเนี่ย สตาร์ทเครื่องเข็นไปใช่ไหมคะ
ไอ้หมุนหมุนหมุนอยู่
A few moments later.
ห้วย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  โอเค พัดวันหน้าดีที่สุด เปียกหมดแล้ว เป็นไงบ้างครับพี่ทัศน์ สนุกดีใช่ มีมาทางเดียวกันวะเนี่ยทำไมคนอื่นเขาไม่เลอะพี่ทัศน์เลอะอยู่คนเดียวเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้ไปจอดตรงมีคนข้างหน้าติดบ่อโคลนแล้วผมตามตูดโดนปัด โดนยิงเข้าแบบ
รีบพี่พี่เขารีบมาจ่อหลังเท่านั้นแหละ